คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อน DTV ที่เคารพรักทุกท่านครับก็ วันนี้ครับมีหนึ่งคลิปนะครับมาฝากแบ่งปันกัน วันนี้ก็วันที่ สามสิบ แล้วครับ สามสิบแหมนึกว่าจะหนึ่งเมษายนเราจะได้ลุ้นนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล เลื่อนไปครับสองพฤษภาคมเป็นสี่สิบห้าวันครับสำหรับ แฟนสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหลายนะครับเลื่อนไปไกลกับเพื่อนนะครับโค้งสุดท้ายวิ่งบนสถิติห้างวดครับสองพฤษภาคมมาฝากกันในคลิปนี้ครับ เราก็จะไล่ไปนะครับวันละคลิปคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งวันละคลิปนะครับมีเวลาเยอะครับนะครับไล่ไปวันละคลิปวันละคลิปนะครับ เออจะได้ครบครบสูตรตอนนี้ก็มาถึงโค้งสุดท้ายนะครับเราจะเอาวิ่งบนเป็นสูตรแรกสถิติห้างวดครับคำนวณยังไงย้อนหลังห้างวดนะครับ เริ่มจากสามสิบ ธันวาคมนะครับ เฟ้นหาสิบเจ็ดมกราคมงวดต่อมาใช้หลักพันนะครับคูณสองนะครับบวกกันสองครั้ง หลักร้อยบวกกันสามครั้งหลักพันบวกสองหลักร้อยบวกกันสามครั้งนะครับแล้วไปบวกเก้าของที่ งวดแรกครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับห้าบวกกันสามครั้งเป็นสิบห้าผลรวมคือสิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ได้เลขสี่ ออกอะไรครับสิบเจ็ดมกราคมเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่เข้าตำแหน่งหน่วยบนถูกต้องครับงวดแรกนี่แหละครับสูตร งวดต่อมาครับ หลักพันบวกกันสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองหลักร้อยสามครั้งเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบสามบวกเก้าเป็นสามสิบสองได้เลขสอง หนึ่งกุมภาพันธ์สอง สอง เจ็ดครับสอง สอง เจ็ด สองเข้าตำแหน่งสิบร้อยบนถูกต้องครับสองงวดผ่านไปโค้งสุดท้ายวิ่งบน งวดที่สาม เก้า สอง สิบแปด สอง สามเป็นหกบวกยี่สิบสี่บวกเก้า สามสิบสามได้เลขสาม ออกสี่ศูนย์สาม สิบหกกุมภาพันธ์สี่ ศูนย์ สาม สามเข้าหน่วยบนครับ ต่อเนื่องครับ หนึ่ง หนึ่งเป็นสอง สี่ สาม สิบสองเป็นสิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสามได้เลขสามออกเก้า สาม แปด สามเข้าสิบบนครับหนึ่งมีนาคม มาถึงนะมาถึงงวดที่ผ่านมาล่าสุด ไม่ใช่ล่าสุดสิครับก่อนล่าสุดนะครับสิบหกมีนาคม ห้า สองเป็นสิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสี่สิบหกได้เลขหก ออกสี่ สี่ หกครับห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก สี่ สี่ หก หกเข้าหน่วยบนเอาละครับ นี่ถึงจะถูกต้องโค้งสุดท้ายวิ่งบนสถิติห้างวด หลักพันบวกกันสองครั้งสามบวกสามเป็นหกหลักร้อยสามครั้งสี่ สามสิบสองผลรวมคือสิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ดเอาเลขเจ็ดครับ รอผลสองพฤษภาคมหน่อยนะครับอีกเดือนหนึ่งนะครับโค้งสุดท้ายวิ่งบนสถิติห้างวด รอผลครับได้เลขเจ็ดอีกสูตรหนึ่งเราได้เป็นเลขแปดนะครับ แปดกับเจ็ดเอาไว้ก่อนนะครับวิ่งสองสูตรแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาและเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ เค ที วี กับ DTV ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เค ที วี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล เค ที วี Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับ ว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไร เพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับ มันไม่มีใครทราบได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับ ขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ